สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมห้าทุกคนนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ หน้า แปดสิบเก้า นะครับ วันนี้เราเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่อง ข้อที่ห้า เครื่องสำอาง เครื่องสำอางเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับร่างกายเพื่อความสะอาด ความสวยงาม แต่งกลิ่นหอม เช่น สบู่ ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก แชมพู ครีมนวดผม เครื่องสำอางสำอางสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง เครื่องสำอางทั่วไปได้แก่ เครื่องสำอางที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าไม่ต้องขึ้นทะเบียนตำรับเครื่องสำอาง หรือแจ้งรายละเอียดต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แต่ต้องมีฉลาก ข้อความภาษาไทยตามที่กฎหมายกำหนด เช่น สบู่ ยาสระผม ที่ไม่มีสารขจัดรังแค ครีมนวดผม ลิปสติก ยาสีฟัน เครื่องสำอางระงับกลิ่นกาย สอง เครื่องสำอางควบคุม ได้แก่ เครื่องสำอางที่มีอันตรายบ้าง ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องแจ้งรายละเอียดต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ก่อนการผลิตและนำเข้า และฉลากต้องมีข้อความว่า เครื่องสำอางควบคุม และต้องมีข้อความคำเตือนแสดงไว้ เพื่อให้ผู้ใช้ระมัดระวังตามคำเตือนที่แจ้ง เช่น แป้งฝุ่นโรยตัว ผ้าอนามัย เครื่องสำอางป้องกันแสงแดด สาม เครื่องสำอางควบคุมพิเศษได้แก่ เครื่องสำอางที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องยื่นขึ้นทะเบียน ตำรับเครื่องสำอางต่อ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก่อนการผลิตหรือนำเข้า และฉลากต้องมีข้อความระบุว่า เครื่องสำอางควบคุมพิเศษ อยู่ใกล้กับตัวเลขทะเบียนเครื่องสำอางที่อยู่ในเครื่องหมาย อย และต้องมีข้อความคำเตือนแสดงไว้ เพื่อให้ผู้ใช้ระมัดระวัง ตามคำเตือนที่แจ้ง เช่น ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ น้ำยาบ้วนปากผสมฟลูออไรด์ และผลิตภัณฑ์ย้อมผม ดัดผม และยืดผม เครื่องสำอางในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดมีหลักในการเลือกซื้อดังนี้ หนึ่ง ยาสีฟัน โดยทั่วไปแต่ละยี่ห้อจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาเลือกตามหลักการ ดังนี้ หนึ่ง เลือกตามชนิดที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง สอง ยาสีฟันที่ไม่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ จัดเป็นเครื่องสำอางทั่วไป ที่ฉลากภาษาไทยจะต้องระบุข้อมูลที่จำเป็นไว้อย่างครบถ้วน ได้แก่ ชื่อเครื่องสำอาง ประเภทหรือชนิด ส่วนประกอบสำคัญ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต วันเดือนปีที่ผลิต วิธีใช้และปริมาณบริสุทธิ์ สาม ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์จัดเป็นเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ จะต้องระบุข้อมูลในทำนองเดียวกันกับเครื่องสำอางทั่วไป แต่มีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมคือ จะต้องมีข้อความว่าเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ ใกล้กับเลขทะเบียนที่แสดงไว้ในกรอบเครื่องหมาย ออ ยอ สอง น้ำยาบ้วนปาก เป็นสารละลายที่ใช้เพื่ออมกลั้วปากและคอ แล้วบ้วนทิ้งไป มีขายตามท้องตลาดมากมายหลายชนิด น้ำยาบ้วนปากช่วยในการชะล้างช่องปากให้สะอาด เพื่อลดเชื้อโรคภายในช่องปาก และระงับกลิ่นปากที่เกิดจากสาเหตุภายในช่องปากได้ชั่วคราว น้ำยาบ้วนปากที่จัดเป็นเครื่องสำอางประกอบด้วย น้ำ แอลกอฮอล์ สารแต่งกลิ่น แต่งรส แต่งสี ซึ่งบางชนิดจะมีสารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วย ซึ่งการเลือกน้ำยาบ้วนปากควรพิจารณาจากหลักการดังนี้ หนึ่ง ควรเลือกใช้ชนิดที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือมีแต่น้อย เพื่อป้องกันการระคายเคืองเยื่อบุช่องปาก และอาการแสบในช่องปาก โดยเฉพาะถ้ามีแผลในช่องปากอยู่แล้ว สอง เลี่ยงใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของกรด เนื่องจากอาจทำให้ผิวฟันกร่อน เมื่อผิวเคลือบฟันบางลงจะทำให้มีอาการเสียวฟัน สาม น้ำยาบ้วนปากบางชนิดมีความเข้มข้นมาก ควรผสมน้ำให้เจือกลางก่อนเพื่อลดอาการแสบร้อน สี่ การใช้น้ำยาบ้วนปากให้เลือกใช้ตามความจำเป็น ถ้าเราสามารถแปรงฟันทำความสะอาดได้ดีอยู่แล้ว การใช้น้ำยาบ้วนปากก็ไม่มีความจำเป็นเลย ห้า น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของสารควบคุมพิเศษ เช่น ฟลูออไรด์หรือเซทิลไฟลิกดีเนียคลอไรด์ จะเข้าข่ายเป็นเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ ซึ่งที่ฉลากจะมีข้อความว่า เครื่องสำอางควบคุมพิเศษ อยู่ใกล้กับทะเบียนที่แสดงไว้ในกรอบเครื่องหมาย สาม ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย ประกอบด้วยสารที่ช่วยลดการขับเหงื่อ หรือช่วยลดจำนวนแบคทีเรียมีหลายรูปแบบเช่น ครีมสเปรย์ลูกกลิ้ง ซึ่งก่อนเลือกใช้ควรพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ซื้อจากร้านที่เชื่อถือ สอง ได้มีฉลากแสดงรายละเอียดชัดเจน เช่น ชื่อส่วนประกอบสำคัญ วิธีใช้ วันเดือนปีที่ผลิต ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ปริมาณสุทธิ สาม ถ้าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ จะต้องมีข้อความว่าเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ มีเลขทะเบียนไว้ในกรอบเครื่องหมายอย.แสดงเลขที่แสดงครั้งที่ผลิต และมีคำเตือน สี่ ถ้ามีการโฆษณาสรรพคุณอื่นๆ เช่น ช่วยให้ผิวพรรณนั้นขาวขึ้น ต้องมีหลักฐานพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์นั้นช่วยให้ผิวขาวขึ้นได้จริง สี่ แชมพู เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำความสะอาดของผม และหนังศีรษะ ในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายชนิด เราจึงควรเลือกใช้แชมพูตามหลักการดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้แชมพูให้เหมาะกับสภาพเส้นผม ว่าเส้นผมของเราจัดอยู่ในประเภทไหน ผมแห้ง ผมมัน หรือผมธรรมดา โดยดูจากฉลากข้างขวด สอง อ่านวิธีใช้ให้ละเอียดก่อนใช้ สาม ถ้าผู้ซื้อไม่แน่ใจว่าจะแพ้แชมพูชนิดนี้หรือไม่ ให้ทดสอบโดยทาแชมพูบริเวณแขน ทิ้งไว้สักครู่ หากแพ้จะเกิดผื่นแดงและคัน สี่ ภายหลังการใช้แชมพู ควรสังเกตด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่น ผมร่วง มีรังแค ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ควรเลิกใช้ทันที ห้า ในการสระผมแต่ละครั้งควรล้างแชมพูออกให้หมด หก ถ้าแชมพูเข้าตาให้รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที อ่า ต่อไปแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ เก้าสิบสาม ข้อที่หนึ่ง สำรวจบ้านของตนเองว่ามีการใช้เครื่องสำอางชนิดใดบ้าง และบันทึกข้อมูล สบู่ แชมพูสระผม ครีมนวดผม ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ และผงซักฟอก ต่อไป ให้นักเรียนดูข้อสามอ่านข้อความ แล้วพิจารณาว่าในวัยของนักเรียนจะซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้หรือไม่เพราะเหตุใด หนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์นะครับยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ซื้อขีดถูก เหตุผล ช่วยป้องกันฟันผุ สอง น้ำยาบ้วนปาก ไม่ซื้อขีดถูก แปรงเพราะแปรงฟันได้สะอาดดีแล้ว สาม ลูกกลิ้งระงับกลิ่นกาย ซื้อขีดถูก เหตุผลช่วยระงับกลิ่นตัว สี่ แชมพูขจัดรังแค ไม่ซื้อขีดถูก เหตุผลไม่มีรังแค และห้า แป้งหรือผสมครีมรองพื้น ไม่ซื้อขีดถูก ใช้แป้งฝุ่นทาหน้าหนาได้ อ่ะชั่วโมงนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ